สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เด็กๆจะได้เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับ 1. พระไตรปิฎก 2. พระรัตนตรัย 3. โอวาท 3 เนื้อหาที่จะเรียนจะเป็นเกี่ยวกับหลักธรรมของพระพุทธศาสนา คัมภีร์ของพระพุทธศาสนาคือพระไตรปิฎก แปลว่าตะกร้าสามใบ หมายถึงคำสอนที่มีสามหมวดหมู่ ได้แก่ 1. พระอภิธรรมปิฎก 2. พระสุตตันตปิฎก 3. พระวินัยปิฎก 1. พระอภิธรรมปิฎก เป็นหมวดหมู่ที่ว่าด้วยพระอภิธรรม คือหลักธรรมและคำอธิบายที่เป็นวิชาล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ใดๆ 2. พระสุตตันตปิฎก เป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับพระธรรมเทศนา คำอธิบายต่างๆ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ รวมทั้งเรื่องเล่า ชาดก จัดอยู่ในหมวดนี้ด้วย 3. พระวินัยปิฎก เป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับพระวินัย คือคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเกี่ยวกับความประพฤติ ขนบธรรมเนียม การดำเนินกิจต่างๆของพระสงฆ์ พระรัตนตรัย หมายถึงดวงแก้วอันประเสริฐสามประการ ได้แก่ 1. พระพุทธ 2. พระธรรม 3. พระสงฆ์ พระพุทธ พระพุทธคือพระพุทธเจ้า ตัวพระพุทธเจ้าเราเรียกว่าพระพุทธ เป็นผู้คิดค้นหลักธรรมคำสอนแล้วนำมาสอนคน และเผยแพร่ให้พวกเราได้ปฏิบัติตามให้พ้นทุกข์เหมือนกับพระองค์ พระธรรม พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ เพื่อทำให้มนุษย์หลุดพ้นจากความเป็นทุกข์ ซึ่งพระธรรมถูกรวบรวมไว้ในพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์พระไตรปิฎก ซึ่งพระธรรมที่ถูกรวบรวมไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎก คือคำสอนของพระพุทธเจ้าแบ่งออกเป็นสามหมวดหมู่ 1. วินัย 2. ชาดก 3. หลักธรรม พระสงฆ์ พระสงฆ์คือผู้ที่ศึกษาหลักธรรมคำสอนอย่างตั้งใจมากๆ แล้วนำคำสอนนั้นมาสอนพวกเรา สอนผู้คนอื่น เพื่อให้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง พระรัตนตรัยหมายถึงดวงแก้วอันประเสริฐสามประการ ได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ในรูปเด็กๆอาจจะเห็นรูปแรกเป็นพระพุทธ รูปที่สองเป็นพระสงฆ์ เกร็ดความรู้ลักษณะนาม พระพุทธรูปเรียกเป็นองค์ พระสงฆ์เรียกได้สองอย่าง รูป องค์ สามเณรเรียกรูป แม่ชีเรียกคน โอวาทสามเป็นเรื่องของหลักธรรมที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทำไมถึงต้องมีโอวาทสามถึงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะว่าข้อที่หนึ่งคือการไม่ทำความชั่ว ถ้าทุกคนไม่ทำความชั่ว ปัญหาหลาย ๆ อย่างก็จะไม่เกิดขึ้น ข้อ 2 การทำความดี หมายถึงการทำความดีอยู่เสมอ เช่น การที่เราช่วยเหลือผู้อื่น การที่เราคิดดี ทำดี ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน ถือว่าเป็นความดี ดังนั้นถ้าเราไม่ทำความชั่ว แล้วเรายังทำความดี สังคมก็จะยิ่งดี โอวาทข้อที่หนึ่งคือการไม่ทำความชั่ว การไม่ทำความชั่วคือเบญจศีล เบญจะแปลว่าห้า คือศีลห้าข้อ ศีลห้าข้อเป็นเครื่องรักษาเจตนา เพื่อควบคุมกาย วาจาให้ปกติ การที่บอกว่าให้เป็นปกติในที่นี้หมายถึงให้เหมือนคนทั่วไป ไม่คิดชั่ว ไม่ทำชั่ว ให้เหมือนคนปกติที่สุด ศีลข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ คือ ไม่ทำลายสัตว์ ไม่รังแกสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ และไม่ฆ่าสัตว์ ตัวอย่างเช่นในรูป ศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่สอง งดเว้นจากการลักทรัพย์หรือขโมยของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง ตัวอย่างเช่น หยิบของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต แบบนี้ ผิดศีลข้อ 2 นะคะเด็กๆ ศีลข้อที่ 2 อทินนาทานาเวรมณี งดเว้นจากการลักทรัพย์ ศีลข้อ 3 การงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ตัวอย่างเช่น ไม่ประพฤติผิดในเรื่องคู่ครอง ไม่แย่งชิงของรักของผู้อื่นมาเป็นของตน ข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ศีลข้อ 4 เว้นจากการพูดเท็จ การพูดเท็จคือการพูดโกหก หลอกลวง พูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง พูดให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อน ศีลข้อ 4 มุสาวาทาเวรมณี งดเว้นจากการพูดเท็จ ศีลข้อ 5 งดเว้นจากการดื่มสุรา สิ่งเสพติด คือ ไม่ดื่มน้ำมึนเมา ไม่เสพสิ่งเสพติดที่ให้โทษ เพราะจะทำให้เราไม่มีสติ ศีลข้อ 5 สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณี งดเว้นจากการดื่มสุราและสิ่งเสพติด การไม่ทำความชั่วหรือเบญจศีล ได้แก่ ศีลห้า ข้อ 1 เว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ ข้อ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 เว้นจากการพูดเท็จ ข้อ 5 เว้นจากการดื่มสุราและสิ่งเสพติด